สวัสดีครับพี่อุไรครับผม
สวัสดีค่ะ อุไรสวนไม้มงคลค่ะ
วัน วันนี้ผมพาทุกท่านนะครับ มาพบกับอุไรสวนไม้มงคลนะครับ ตรงนี้ผมเอ่อจะพาทุกท่านมารู้จักกับอโกลนีมา แต่ว่าเนี่ยพี่เขามีเยอะมากเลยนะครับผม
ค่ะ
ฟืบนะโอ้ขออนุญาตแพนไปก่อนนะพี่
ค่ะ
เอานะครับ วันนี้ผมขออนุญาตนะครับ ให้พี่อุไรพาเราเข้ามาทำความรู้จักกับอโกลนีมาตัวที่ผมอยากจะรู้จักหน่อยได้ไหมครับพี่
ได้ค่ะ
อยากจะรู้จักกับอัญมณีสามสี เพราะเป็นไม้
ได้เลยค่ะอ่า
เมื่อตอนประมาณกลางปีที่แล้วเนาะ
ค่ะ
รอยต่อกลางปีถึงต้นปีนี้ใช่ไหมครับเป็นไม้ที่ทุกคนตามหาแล้วก็เริ่มเก็บสะสมกัน
ใช่ค่ะใช่ ค่ะ
มันถือว่าเป็นไม้ด่างไหมครับในสายอโก
ถือว่าเป็นไม้ด่างค่ะเพราะว่า
อ่ะถือเป็นไม้ด่างนะครับ
ใช่ค่ะ ถือว่าเป็นอโกลนีมาด่างตัวหนึ่งค่ะ
ประวัติเขาเป็นยังไงบ้างครับเนี่ยเดี๋ยวผมเห็นอยู่เนี่ยสามสีนะครับเนาะ
อ่าเนี่ยค่ะ ค่ะ
อ่าโทษนะครับอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวพี่อุไรช่วยแนะนำผมด้วยนะครับ
ค่ะ
อ่าแนะนำหน่อยครับว่าอัญมณีสามสีเนี่ยครับเขาอ่าต้นกำเนิดอะไรเข้ามายังไงครับพี่
เนี่ยค่ะ การ เอ่อ ต้นกำเนิด
หรือว่าธรรมดาเนี่ยเขาเป็นไม้ที่เป็นสามสีอยู่แล้ว
อ๋อ
หรือว่าเขากลายมาจากอะไรครับพี่
เอ่อ จริง ๆ แล้ว อ่า เป็นการ นักพัฒนา เอ่อ รุ่น รุ่นก่อน ๆ น่ะค่ะ เขาก็จะเอาอัญมณีอะค่ะไปเข้าห้องแล็บ
ครับ เขาปั่นเนื้อเยื่อเหรอครับ
ไปเข้าใช่ ไปปั่นเนื้อเยื่อ แล้วก็ เอ่อ อัญมณี สาม สีเนี่ย เขาจะกลายมาจาก อ่า อัญมณีที่ปั่นเนื้อเยื่ออะค่ะ
คือที่เป็นอัญมณีสีแดงไหมพี่
มันจะมีกลายเป็นสีแดง สีแดงก็จะเป็นสีแดง สีแดงล้วนสีแดงล้วน
ครับ
ๆ เนี่ยก็จะเป็น อ่า Super Red ค่ะ
อ่า ที่ทุกวันนี้เขาขายกันีในชื่อ
ส
Super Red นะครับ
ใช่ๆ สีชมพูล้วนนี่ก็จะเป็น
อ่า
Super Pink
อ่า แล้วมีสีขาว
สีขาวก็จะเป็น Super White แล้วก็ที่กลายมาเป็นตัวสำคัญนี่เลยก็คือ
อ่า คือสามสีนะครับเนาะ
เอ่อ เป็นสีชมพูกับสีขาวค่ะที่ที่มาเป็น
อืม
อ่า อัญมณี สาม สีทุกวันนี้อะค่ะ
ครับ
ที่เป็นที่ฮือฮา แล้วก็เป็นที่ต้องการของนักสะสม
เพราะขนาด ตัวกลายที่เป็น Super White ก็ราคาก็ไม่เบานะครับเนาะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ่า
เนี่ยค่ะ
อ่า แล้วก็อย่างเนี้ยผมเห็นเนี่ยครับอัญมณีสามสีของพี่เขาเยอะมากนะครับ
ค่ะ
แต่ขอเรียนไว้ก่อนนะครับว่าช่วงนี้อ่ามันผ่านหนาวมาครับ จะไม่ค่อยสวยนะครับ
ค่ะ จะไม่ค่อยสวยช่วงนี้ค่ะ
ถ้ามาก่อนหน้านี้สวยมากครับที่สวนพี่เขานะครับผมอ่า
ค่ะ ค่ะ
ตรงนี้เองนะครับเอ่อที่เห็นว่าได้เลี้ยงได้สวยงามเนี่ยพี่ใช้วัสดุปลูกอะไรครับพี่
วัสดุปลูกของพี่ก็ที่สวนเนี่ยค่ะ จะใช้เป็น อ่า ใบก้ามปูหมักค่ะ ใบก้ามปูหมักที่ ที่ผุแล้วอะค่ะ
ครับ
เนี่ยค่ะ แล้วก็ใช้กาบมะพร้าวสับเล็กค่ะ
ครับ
แล้วก็เพอร์ไลท์เพิ่มความใช่ค่ะ
มีเพอร์ไลท์ด้วยเนาะ
เพิ่มความ เอ่อ ร่วนโปร่งค่ะใช่ค่ะ
ร่วนซุย ผมเห็นไอ้เม็ดเหลืองๆด้วยนะ
มีไอ้ที่เหลือง ๆ คือ เอ่อ ออสโมโคสอะค่ะใช่ค่ะเป็นออสโมโคสค่ะ
ปุ๋ยเนาะอ่าเป็นปุ๋ยนะครับ อ่า
ค่ะ
พี่แทบไม่ใช้ดินเลยเนาะ
พี่ไม่ใช้ดินเลยค่ะ
จะใช้เป็นพวก
ที่ดินดินที่เห็นนี่ก็จะเป็นใบก้ามปูค่ะที่เขาผุ
ใบไม้ อ่าใบไม้ที่มันย่อยสลายนะครับเนาะ
ค่ะ ที่เขาย่อยแล้วผ่านการรดน้ำรดอะไรมา แล้วเขาก็จะย่อยสลายค่ะ
แล้วอย่างนี้ เอ่อ เจ้าอัญมณีสามสีเขาชอบน้ำเยอะไหมครับ
น้ำชอบไม่ชอบเยอะค่ะ
ครับ
อัญมณีเนี่ยไม่ชอบไม่ชอบชื้นมากแฉะยิ่งไม่ได้เลยค่ะ
ครับ ครับผมใช้รดน้ำยังไงบ้างครับพี่
ค่ะ ก็อาทิตย์หนึ่งสองครั้งค่ะ
อาทิตย์ละสองครั้งคือประมาณสามวันครั้งหนึ่ง
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะประมาณนั้นค่ะ
อืม
แล้วก็อย่างหน้าหน้าแล้งเอ้ยหน้าหนาวเนี่ยค่ะอากาศอากาศเขาจะแห้งเนาะแต่ว่าอโกลนีมาตัวอื่นเนี่ยอาจจะเพิ่มจำนวนครั้งในการรดแต่ว่าอัญมณีสามสีเนี่ยจะไม่เพิ่มค่ะก็จะเป็นใช่ใช่ค่ะส่วนหนึ่งเขาด้วยด้วยหนาวเนี่ยเขาไม่ชอบอากาศเย็นแล้วก็เอ่อน้ำก็ไม่ชอบชื้นมากเพราะว่าอาทิตย์หนึ่งสองครั้งเนี่ยความชื้นก็ยังโอเคค่ะเนี่ยเขี่ยดูเนี่ยค่ะเขี่ยดูก็อีกวัน
ครับ ครับ เพิ่มไม่ได้ ครับ ครับ ก็ยังมีความชื้นอยู่นะครับ
อีกใช่ใช่อีกวันหนึ่งถึงจะลดอะไรเงี้ยค่ะ
อันเนี้ยถ้าลอง อัญมณีสามสีที่ที่ดูยังไงครับว่าสวยคือต้องมีแต้มมีลายประมาณไหนครับ
อ๋อวิธีเลือกเนี่ยค่ะ
ครับ
ก็เลือกให้เขากัดขาวเยอะหน่อยอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างนี้เหรอครับ
ค่ะถ้าเป็นอย่างนี้ล้วนๆก็ไม่ค่อยเลือกค่ะเนี่ยค่ะแต่ว่า
สมมุติอย่างนี้ได้ไหมครับ อย่างนี้ถือว่าได้ไหมครับ
ใช่อย่างเงี้ยได้อย่างเงี้ยได้ค่ะอย่างเงี้ยได้ถือว่าสวย
อย่างนี้ก็ได้ใช่ไหมครับ คือต้องติด ต้องติดขาวเยอะหน่อย
ใช่ใช่ค่ะต้องติดขาวแล้วก็อย่างกรณีที่เขามีดอกอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ่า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 มา
อ่านี่วิธีแนะนำก็คือ
นะครับ
อย่าไปตัดนะคะใช้วิธีดึง
ถ้าทำไมครับ ถ้ามีดอกแล้ว
ถ้ามีดอกเนี่ยเอ่อ
ใบมันจะเล็ก
มันอาหารเนี่ยมันจะไปเลี้ยงที่ที่ดอก
อ๋อ
ทีนี้เอ่อก็เหมือนคนท้องอะค่ะจะต้องกินอาหารที่มีประโยชน์เพราะฉะนั้นอาหารทุกอย่างที่เรามีอยู่เขาจะรุมไปเลี้ยงตรงนี้
ครับ ครับ คือที่ที่เรา
แล้วที่ใบก็จะไม่โตค่ะ
อืม ที่เราจะจัดการดอกมันเพราะว่าเราไม่ได้ผสมพันธุ์
ใช่ ใช่ใช่เราไม่ได้เป็นนักผสมพันธุ์นะคะแล้วก็
อ่ะพี่ทำยังไงครับ
วิธีห้ามตัด
ต้องทำยังไง
การตัดเนี่ยมันจะมียางเนาะแล้วก็ตอก็ก็ดำอยู่
ครับ มันยังเหลือ
ใช่ค่ะก็จะใช้วิธีดึง
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ ผมเห็นพี่จับต้นด้วย
อ่า
ทำไมต้องจับ
ต้องยึดยึดให้มั่นค่ะถ้าเราไปดึงอย่างเงี้ย
ไม่งั้นลากลอย
เดี๋ยวโยงขึ้นมาค่ะเนี่ยก็ยึดให้มั่นอย่างเงี้ยค่ะ
จับโคนให้แน่น แล้วก็ดึง
ค่ะใช่แล้วก็ดึงอย่างนี้ค่ะ
นี่ เอ้ามันไม่เป็นไรเหรอพี่
สาเหตุที่ดึง ไม่เป็นไรค่ะเนี่ยค่ะสาเหตุที่ดึงถ้าถ้าเราตัดเนี่ยตอตอเขาจะอยู่
ต่อเขาอยู่ อ่าแล้วก็อีกเนี้ยอีกอย่างน้องเขามียางนะครับเนาะ
แล้วก็ มียางยางก็จะเป็นดำๆแล้วยอดใหม่ที่จะแทงอ่ะก็ขึ้นลำบากค่ะ
อ๋อ มันอั้นนะครับเนาะ
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
อ่ามันอั้นยอด
เนี่ยก็จากเอ่อน้องที่มาเยี่ยมมาเห็นรอยตัด
นี่คือเทคนิคดีๆเลยนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ
เทคนิคดีๆเลยนะครับ
ก็เอ่อน้องที่มาเยี่ยมมาจากสวนใหญ่ทางทางทางกรุงกรุงเทพนู่นแหละค่ะพอดีน้องมาเยี่ยมน้องเห็นรอยตัดเป็นตอดำๆอยู่บอกว่าพี่ครั้งหน้าอย่าทำอย่างนี้นะเพราะสวนใหญ่เขาแนะนำหนูมาบอกว่า
ครับ ครับพี่ <laughs> ดึงเลยนะ
สาเหตุ ให้ดึงค่ะแล้วก็จับต้นให้มั่นแล้วก็ดึงแล้วดึงแล้วเนี่ยยอดที่เขาแทงใหม่เขาก็จะขึ้นสะดวก
ครับ อ๋อ แสดงว่ายอดก็จะออกมาปกติ
ใช่ใช่ค่ะ
ใหญ่ไม่เล็กแล้ว
ใช่ไม่เล็กแต่ถ้าตอเขายังอยู่เขาขึ้นลำบาก
ครับ
ค่ะนี่ก็ส่วนหนึ่งค่ะ
แล้วอย่างนี้ถือว่าสีใช้ได้ไหมครับพี่อย่างเงี้ย
โอเคเลยล่ะค่ะเนี่ยค่ะถ้าเวลาเลือก
แต่มันขาวจังเลยเนี่ย
ถ้าเวลาเลือกแต่ว่ากรณีเนี้ยไม่หลุดด่างค่ะแต่
ไม่หลุดด่างเนาะ
อ๋อถ้าอย่างเงี้ยค่ะมันหลุดด่าง
ยังไงครับพี่
เนี่ยมันไม่มี มันไม่มีสีชมพูติดอยู่เลยเนี่ยค่ะคือด่าง
อืมอันนี้ก็ขาวหลุดไปเลยเนาะ
อันนี้หลุดด่างค่ะ
อ๋อ
อันนี้มันไม่มีสีติดเลยค่ะ
ที่จริงมันต้องมีสามสีอยู่ในใบเดียว
ใช่ มันต้องเป็นสามสีอยู่ในใบเดียว
อ่ะแต่แต่แต่ใบใหม่เขานี่เปิดชมพูติดมาแล้วนะ
เปิดชมพูมีอยู่ค่ะ
อ่าติดชมพูแล้วนะครับ
ก็ตานี้ถึงตัดไปแล้วเนี่ย ตานี้ก็ขึ้นด่างเหมือนเดิมค่ะ เพราะว่าฝั่งเนี้ยของเขาเอ่อจะไม่มีเอ่อสีอื่นนะคะ
ครับผม
ใช่ค่ะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ
อ่า
วิธีเลือกค่ะ
วิธีเลือกก็คือต้องให้มันติดสามสีนะครับทุกใบเนาะ
ใช่ค่ะ สามสีถึงจะสวยค่ะ
ครับผม
เนี่ยอย่างเงี้ยค่ะ
อัพ
มันจะเนี่ย อย่างเงี้ย
อันนี้ขาวหลุด
เอ่อขาวน้อยเลยค่ะ
ขาวหลุดหาย
เนี่ยค่ะ ก็จะไม่สวยเนี่ยค่ะ
ไม่ใช่หลุดขาวนะครับ ขาวหลุดหายไป
มันจะไม่สวยอะค่ะ เนี่ยค่ะ
อ่า
ค่ะ
มันจะเกือบคล้ายกับอัญมณีสีแดงเนาะ
ค่ะ ใช่
อ่า
ขาวอะเหลือมีน้อยมากค่ะ
ครับ
ความสวยก็จะไม่มีราคาก็
ครับ เบาหวิว
เอ่อ ถ้าไปเจอคนที่ ที่เขาไม่ชอบ
ครับ
แบบเนี้ยค่ะ ราคาเราก็จะไม่ค่อยได้
ครับ
ค่ะ
ต้องต้องติดด่าง
เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นอีก
นี่เนาะครับ ต้องติดด่างอย่างนี้นะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
มีสามสีในใบเดียวเลยครับผม
นั่นค่ะ
อ่ะ
ขนาด
แล้วเนี้ยเนี่ย
ขนาดว่า
อันเนี้ยครับ อาการที่เขาเหลืองๆเนี่ยคือ
ใช่ เนี่ยค่ะ จากอากาศเย็นเนี่ยค่ะ
อ่า สะดุ้งหนาว
ใช่ค่ะ ทีแรกก็คิดว่าเป็นเพราะ
คือกลางวันบ้านเราเนี่ย มันก็ร้อนแล้วนะ
ใช่ใช่
แต่กลางคืนหนาวนะ
ใช่ค่ะ
อ่าดึกๆนะครับ หลังเที่ยงคืนแล้วยังมีอากาศหนาว
ใช่ตอนกลางคืนเย็นค่ะ เนี่ยแต่เห็น
แต่ผมเห็นพี่หลังบ้านของพี่เขามีนะครับ เขาเก็บไว้
หลังบ้านอบ
ใส่ถุงอบ
ใส่ถุงอบ
ใบเด้งสวยมาก
ยังอยู่ค่ะ ยังไม่เหลืองค่ะไม่เหลืองทดสอบค่ะ
ใบเด้งสวยมากไม่เหลืองด้วยนะครับ <laughs> ทดสอบ
<laughs> จากน้อง จากน้อง สาม ทีนี่เลยค่ะ บอกว่าลองไปซื้อตู้อบ ตู้อบก็ไม่มีที่จะวางค่ะ
ไม่มีก็เลยใช้ถุงถุงใหญ่ๆนะครับเนาะ
เออไม่มีที่วางเลยใช้ถุงใหญ่ค่ะ
อ่าเนี่ยก็คือ เหตุผลเดียวกับหลายๆพืชนะครับ อย่างบอนกระดาษหรือพืชต่างๆที่ช่วงเจอกระทบหนาวมันจะเสีย
ใช่ใช่ ใช่ ก็จะมี จะมีต้นนี้ แล้วก็อะไรอีกต้นหนึ่งเนาะที่เหลือง
อะไรนะครับ
อ๋อ ค้ำคูณค่ะค้ำคูณ
ค้ำคูณก็เหลือง
ค้ำคูณจะไม่ชอบหนาวค่ะ
อัญ อัญมณีทุกตัวเลย
ใช่ค่ะอัญมณีทุกตัว
ทุกตัวเลย
นี่ก็ ก็มีค่ะนี่ก็เหลือง
ที่บ้านผมอัญมณีขาวก็เหลือง <laughs> อ่า
นู่นที่ตัดทิ้งจนจะหมดแล้วค่ะ อัญมณีขาว
อัญมณีขาวที่บ้านผมก็เหลืองครับผม
ใช่ค่ะ
นะครับ ดังนั้นก็คือ
อัญมณีทุกตัวไม่ชอบ
อันนี้มันดีขึ้นแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้ผมมานี่เหลืองเลยครับ
ใช่ค่ะ เหลืองกว่านี้ค่ะ
อัญมณีสี่สี
ใช่ <laughs> เหลือง <laughs> ใช่ค่ะ
ขาวเขียว ชมพูเหลือง นะครับ ตอนนั้นเป็นอัญมณีสี่สี
เนี่ย เนี่ยก็ตัดจนจะหมดแล้วค่ะเนี่ย
อันนี้เคยดีขึ้น อ่า แต่คือพี่เขาก็ช่วงนี้ยังไม่จำหน่าย
ค่ะ ไม่จำหน่ายค่ะ
เพราะว่ารอข้ามอีกหนึ่งเดือน
เนี่ยค่ะ
อ่า ประมาณหนึ่งเดือนแล้วเขาจะกลับมาสวยเหมือนเดิมเนาะ
นี่นี่นี่ค่ะ ดูค่ะ เนี่ยตัดจนเหลืออย่างนี้แล้วค่ะ
ครับ
ก็ทีแรกก็นึกว่า อุ๊ย รากเขาเน่าหรือเปล่า
เพราะผมก็เห็นพี่เขาบอกมันเหลืองปกติ ผมบอกมันไม่ปกติแล้วครับ เรามีวิธีการจัดการ
อาค่ะ
ก็เลยลองลองอบสิ
ค่ะ
พออบปุ๊บ อุ้ย สวยมาก
ค่ะ
สวยสวยจริงๆ
สวยยังสวยอยู่หลังบ้านค่ะ
แต่คือตอนนี้มันมืดแล้วครับผม
ค่ะ มันมืดยุงเยอะค่ะ
<laughs> อันนี้โทษนะฮะ
ยุงเยอะเปิดไฟแล้วค่ะ
เราเปิดไฟ
เปิดไฟแล้วค่ะ
<laughs> มืดครับ ก็เลยไม่ได้พาไปดู
ค่ะ
เพราะว่าถ้าอบปุ๊บ
ค่ะ
รดน้ำครั้งเดียว
ใช่ค่ะ
ยาวเป็นเดือนเลยครับยาวเป็นเดือนเลยนะครับ
ยาวเลยค่ะ ใช่ประหยัดน้ำด้วยค่ะ
ใช่ครับผม
เนี่ย ตอนแรกต้นนี้ก็จะไม่ไป เอ๊ย จะไม่อยู่แล้วค่ะ นึกว่าไม่อยู่แล้วค่ะ
ครับ
เนี่ เนี่ยเขาก็ดีขึ้นค่ะใบเขาตั้งแล้วน่ะค่ะ
อ่า ดีขึ้นเนาะ อ่านี่เด้งแล้วนะฮะ
พ้นเดือนนี้ไปประมาณกลางเดือนมีนาเขาเริ่มสวยเหมือนเดิมใช่ค่ะ
ประมาณมีอ่าใช่ที่ที่จริงหลังกุมภาไปสักหลังวาเลนไทน์แล้วครับก็จะเบากลางคืนความความเย็นจะเบาแล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
ถ้ามีนานี้ร้อนชัวร์ร้อนทั้งวันทั้งคืน
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
<laughs> ถ้าไม่มีฝนตกนะครับ
<chuckles> แต่รู้สึกเขาจะชอบอากาศร้อนเนาะ
อุ่นๆใช่อุ่นๆสวยเลย
เขาจะสวย หน้าร้อนเราน่ะ เขาสวยค่ะ
ครับผมอ่า
ให้ปุ๋ยให้น้ำไปเนี่ย เขาจะเด้งเลยล่ะค่ะ
แล้ว แล้วอย่างเงี้ยครับอย่างอ่าอโกลนีมาอัญมณีสามสีนะครับเรามีวิธีการจัดการเรื่องธาตุอาหารยังไงครับพี่
อ๋อ ธาตุอาหารก็พี่ ส่วนใหญ่พี่ก็จะให้แบบเป็นปุ๋ยผสมน้ำพ่นน่ะค่ะ
ปุ๋ยปุ๋ยผสมน้ำพ่นก็เห็นของพี่มีตัวเขาเรียกธาตุอาหารรองเสริมใช่ไหมครับอ่าธาตุอาหารรองเสริมใส่ไปด้วยบางคนเข้าใจว่าให้กินแต่ธาตุหลักแล้วมันสวย
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะใช่ใช่ค่ะ ไม่ไม่ค่ะต้องมีธาตุรองเสริมค่ะ
มันต้องมีธาตุรองเสริม อ่า
ก็เหมือนคนเนี่ยค่ะ
บ่อยไหมครับให้เดือนหนึ่งกี่ครั้ง
อ๋อเดือนหนึ่งก็ ก็ ครั้งสอง ครั้งแค่นั้นแหละค่ะ
เดือนหนึ่งคือหนึ่งถึงสองครั้งเพราะว่าธรรมดาตัวเขาเองก็ลดน้ำสามวันครั้งแล้วเนาะให้เยอะไม่ได้นะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ ใช่ให้เยอะไม่ได้ค่ะ
นะครับเดี๋ยวเน่า
ค่ะ ค่ะ ใช่ เพราะว่า
อ่านะครับผม
เอ่อ การเลี้ยงดูน่ะไม่ต้องไปประคบประหงมเขามากค่ะ
ครับ
เพราะว่าไปใส่ใจมาก เฮ้ย เดินผ่าน โอ๊ย ดินแห้ง รดอีกสักหน่อย อะไรอย่างเงี้ยเป็น
<laughs> เหมือนผมไหมครับรดจนเน่า <laughs> รดจนเน่าเลยครับ
รากเน่ารากเน่าค่ะรากเน่า ทำเป็นมองข้ามไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ แต่ของผมที่เน่านะไม่ใช่ผมผมปลูกในดินเลยครับผม
เนี่ย ๆอย่างหน้านี้เนาะ สีชมพูเขาอะ ปกติเขาจะเด้งกว่านี้
ที่จริงมันจะสีเข้มชัดกว่านี้นะครับแต่ว่า
แต่ว่าปี ช่วงนี้เขาจะซีด ๆค่ะ
ฤดูกาลนี้ก็อย่างว่าครับเนี่ย
เนี่ยค่ะ ค่ะ
เนี่ยมันต้องสีจัดๆนะครับเนี่ยเนาะ
ก็ยังไม่สวยเต็มที่ อย่าง อย่างเงี้ย เลือกเอาไว้ว่า
เม เมษานะครับจัดชัวร์
ค่ะ ทีแรกมองว่า เฮ้ย ขายได้ อันนี้ไม่เหลืองเนี่ยค่ะทำป้ายเอาไว้ว่า
ครับ
หนึ่ง สอง สาม นี่คือจะขายแต่โทษทีโทษทีก็เหลืองเหมือนกันค่ะ
อันนี้ อันนี้ไม่ได้ให้หวยนะครับเนี่ย เขาปักป้ายว่าเขาจะขาย
ใช่
ที่ไหนได้ผมนึกว่าให้หวยครับงวดนี้หกสาม
เนี่ยค่ะ ก็เหลือง <laughs> นี่ก็ตามมาแล้วค่ะเนี่ย เหลือง
ครับ
ค่ะ มีต้นนี้ที่ก็ขอให้เขาพ้น ทนพ้น
อันนี้ก็น่าจะพ้นแล้วครับพี่
ค่ะ ขอให้พ้น
ใบ
ดูเขาเด้งขึ้นแล้วเริ่ม
แต่ว่าใบใหม่เขายังเล็กอยู่หน่อยอ่า
ใช่ใช่ค่ะเนี่ย
ความไม่สมบูรณ์ของเรื่องอากาศแค่นั้นเองแต่ถ้าใส่ถุงนะบึ้ม
ค่ะ ใช่ค่ะ นะคะ ค่ะ
ถ้ามีโรงอบ
ก็ เอ่อ เดี๋ยวมีร้าน <chuckles> ก็จะไปซื้อตู้อบ
จะซื้อตู้ใหญ่ลงเลยนะครับ
โรงอบเอาไว้ค่ะ เอาไปลงค่ะเพราะว่า
เพราะว่าไงก็เจอหน้าหนาวอยู่แล้ว
ใช่ ยังไงก็
ที่จริงตอนฝนตกแรงๆมันก็เย็นอยู่นะพี่เนาะ
ค่ะใช่
เออ
ก็เขาไม่ชอบชื้นเนาะ
ครับ
ก็จะพยายามทำทุกทาง
แล้วอย่างนี้เราเอ่อต้องเปลี่ยนดินไหมครับพี่กี่เดือนถึงเปลี่ยนได้
อ๋อ อ๋อ ก็ ก็ไม่พยายามไปรบกวนเขามากอะค่ะเพราะว่า
ครับ ถ้าเลี้ยงนานๆอย่างสายที่เลี้ยงข้ามปีอะครับ
เอ่อ ถ้า ถ้าสมมุติว่าราก
ครับ
ทะลุกระถาง หรือทรงพุ่ม
ดูที่รากใช่ไหม
ใช่
อ่า
ทรงพุ่มเขาพอที่จะเปลี่ยนกระถางอะไรอย่างเงี้ย
ทรงพุ่มคือ มันมันคุมกระถางไปแล้วใช่ไหมพี่
ใช่ ใช่ค่ะ
อืม
แต่ว่าอย่างอย่างเงี้ย
อย่างเงี้ยของพี่เปลี่ยนใหม่หมดเลยใช่ไหมเนี่ย
อันนี้เพิ่งเปลี่ยนค่ะ เพิ่งเปลี่ยนเพราะว่าตอนมันเหลืองแรก
<laughs>
ๆ ก็เข้าใจว่า
ครับ อ๋อ
เอ่อ เนี่ยค่ะ อันนี้จริง ๆ อะ ทีแรกทรงพุ่มเขาใหญ่
ใหญ่มากแต่ว่าทิ้งใบ
พอมันเหลืองก็ตัดไปค่ะ ตัดตัดเขาไปเรื่อยนี่ค่ะ
ใช่ครับมันทิ้งใบ
ก็อันนี้ตั้งใจสร้างเป็นฟอร์มกอค่ะก็เลยไม่กอเต็มที่เนี่ยค่ะ
ครับ เดี๋ยวก็กอครับพี่รอเมษานะครับเมษากลับมาเป็นกอใหญ่
ค่ะ เนี่ยค่ะ ทีแรกงามมากเลยค่ะเนี่ย
ไม่กอได้ไงครับ เล่นซะสามต้นอยู่ในกระถางเดียวนะครับผม
ค่ะ <laughs> อันนี้คือ
ถ้ามันเต็มฟอร์มเนี่ยโหเบลเลอร์บาร่าเลยครับ
ตั้งใจเอาไว้ เอาไว้โชว์ค่ะ
อันนี้ก็เก็บไม้ออกได้แล้วมั้งครับพี่ เพราะว่าเดี๋ยวมันแทงใบ
ค่ะ อ๋อค่ะเพราะว่าค้ำมาไว้จากที่แรกอะค่ะ
พี่ค้ำไว้ใช่ไหม อ่า
ตั้งแต่ที่แรกเอามา เอามาปลูกเขาอะค่ะ
นี่ก็วัสดุที่ปลูกต้องโปร่งนะครับบางท่านใช้เป็นมะพร้าวสับอย่างเดียวก็ได้เนาะ
โปร่งค่ะโปร่ง เบา สังเกตดูเวลายก ยกขึ้นดูเนี่ย
ใช่ไหมครับพี่
จะเบา
บางบางบางสวนเขาใช้มะพร้าวสับ
เห็น เห็นบางสวนเขาใช้มะพร้าวสับล้วนนะคะ
ใช่ ผมเห็นผมผมก็ได้อย่างนั้นมาครับมะพร้าวสับล้วน
ก็ เขาจะใส่ใบก้ามปูเนี่ยนิดหน่อยค่ะ
ใช่
เพราะว่าก้ามปูนี่ก็จะช่วยอุ้มน้ำ
แล้วมันแพงด้วย
อุ้มน้ำเหมือนกัน ใช่ค่ะ
มันแพงกว่ามะพร้าว
แต่ว่า เอ่อ ทาง ทางสวนนี่ที่เขาใช้กาบมะพร้าวสับก็คือส่วนหนึ่งคือเบาเวลาส่งใช่น้ำหนักเบาค่ะ
เบาครับแล้วก็ ใช่เขาขายส่งเขาขายไว
ใช่ ใช่
อ่า นะครับผม แล้วก็อีกอย่างคือลดต้นทุนนะครับ
ค่ะ
แล้วก็อัดปุ๋ยละลายช้าเยอะหน่อยแค่นั้นเอง
ใช่ ใช่
แต่ของพี่เขาจะของสวนอุไรนะครับ เขาจะปุ๋ยละลายช้าเนี่ยก็อัดปกติไม่ได้ใส่เยอะนะครับแต่เขาจะมีเพิ่มตัวของ
ใช่ค่ะ เอ่อพวก
ปุ๋ยทางใบ
ใช่ค่ะปุ๋ยทางใบค่ะใช่ใช่
นะครับธาตุอาหารรองเสริมนะครับธาตุรวม
ค่ะ
นะครับ
ก็จะใช้อยู่หลายตัวอยู่ค่ะ แต่ว่าก็นานๆทีพ่นค่ะ เดือนหนึ่งก็ประมาณสองครั้งค่ะ เพราะว่า
ครับ
ก็จะไม่ให้เขาเยอะค่ะ ช่วง ยิ่งช่วงนี้อะค่ะ พยายามจะไม่รบกวนเขามาก
แล้วอย่างนี้เราสามารถขยายพันธุ์เขาได้ไหมครับ ถ้าถึงช่วงที่เขาโตขึ้นแล้วครับ
อ๋อ สังเกตดูค่ะ อย่าง อย่าง อย่างต้นอย่างเงี้ย ก็มีการยกยอดได้ค่ะ เนี่ยค่ะ การขยายพันธุ์
อ่า
มันมีอ๋อใช่ค่ะ
ตัดเลยใช่ไหมครับพี่
เนี่ย เนี่ย
ตัดแล้วก็ชำเลยใช่ไหมครับ
อย่างเงี้ยมันมีรากขึ้นแล้วค่ะ เนี่ย เนี่ย เนี่ยอย่างข้ออย่างเงี้ยค่ะ
โทษนะฮะ นะครับ
ก็ตัดแล้วก็ให้เหลือตอตอก็เดี๋ยวมันก็แตกขึ้นใหม่
ครับ คือต้นที่มันสูงสูงขึ้นจากดินเยอะๆนะครับ
ใช่ ใช่
แล้วก็ตัดนะครับ
ใช่ค่ะ
อ่า แล้วก็เหลือตอเก่าไว้ในดินเดี๋ยวมันแตกเอง
แล้วก็ไปเข้า เข้าถุงอบหรือเข้าโรงอบก็ว่าไปอะค่ะเนี่ยค่ะ
นะครับเนาะอ่า
ค่ะ
ก็เป็นการขยายพันธุ์แบบยกยอดนะครับเนาะ
ใช่ค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นขยายพันธุ์แบบยกยอดอะค่ะ เพราะว่า เอ่อ ให้แตกหน่อนี้ก็รู้สึกจะช้าอยู่เหมือนกันค่ะช้า
ช้า ผมรอเป็นปีกว่าจะได้ลูกแต่ละต้นโอ้โห
ค่ะช้าช้าค่ะ ช้าอยู่ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
โอเค สำหรับวันนี้ก็ผมคิดว่าทุกท่านน่าจะได้ข้อมูลที่พอสมควรนะครับ
ค่ะ
วันนี้ผมต้องขอขอบคุณพี่อุไรนะครับสวนไม้มงคลนะครับ
ค่ะ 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 เช่นกันค่ะ
ที่ พาเรามาดูอโกลนีมาสวยๆนะครับ
ค่ะ
วันนี้ยังไงก็อย่าลืมนะครับ ผมขอฝากช่องพี่เขาทำช่อง YouTube ด้วยนะครับช่องอะไรครับพี่
ค่ะ ช่องอุไรสวนไม้มงคลค่ะ
มีทั้ง
ยัง
YouTube ทั้ง
มีทั้ง YouTube ทั้งเพจค่ะเพจก็เป็นอุไรสวนไม้มงคลเหมือนกันค่ะ
อ่าเพจ Facebook นะครับ ครับผมครับ
ค่ะ
ถ้าท่านใดสนใจเนี่ยไม้มงคลสวยๆเนี่ยติดต่อทางไหนได้ครับพี่
ก็ อ้อ ติดต่อได้ทั้งทาง ทางช่องก็ อ๋อ มัน มันไม่แจ้งอะเนาะ
ครับอ่า
เอ่อ
เพจได้ไหมครับพี่
เพจเพจเฟซบุ๊กก็ได้ค่ะ
ครับ
ก็เป็นอุไรสวนไม้มงคลนั่นแหละค่ะ
อ่า
แล้วก็ทาง อ่า ไลน์ ก็เพิ่ม
ครับ
ไอ ดี ไลน์ มาก็ได้ค่ะ
แอดไลน์นะครับ
add ไลน์ มาค่ะ ก็เป็น เอ่อ บี โอ เอ็น ดี ค่ะ สองห้าศูนย์ห้า ค่ะ
B O
บี ตัวใหญ่ค่ะ
อ่า B ตัวใหญ่นะครับ O ตัวเล็ก
แล้วก็โอเอ็นดี ค่ะ
อ่า
ค่ะ
B O N D
ใช่ค่ะ
นะครับ สองห้าศูนย์ห้า
สองห้าศูนย์ห้าค่ะ
อ่าแอดมาดูต้นไม้ครับพี่เขาได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าถ้าแอดไลน์มาเดี๋ยวพี่เขาวิดีโอคอลให้ดู
ค่ะ ใช่ค่ะ มันสะดวกด้วยค่ะ สามารถดูต้นไม้จริงได้ด้วยค่ะ นอกจากภาพ หรือนอกจากการคุยกันเนี่ยค่ะ ก็สามารถคุยได้ด้วย ดูภาพได้ด้วย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
ถ้าตัวไหนพร้อมส่งก็จะคอลให้ดูเลยอะค่ะ
ครับ สำหรับวันนี้นะครับ
ค่ะ
อ่า นอกจากทุกท่านจะเข้าไปติดตามพี่อุไรสวนไม้มงคลแล้ว อย่าลืมนะครับ มาติดตามน้องทอมเหมือนเดิมนะครับ ช่อง สามT พี่น้องนะครับผมอ่า
ค่ะ
นะครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ
ค่ะ
เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราได้ทำงานต่อไปครับสวัสดีครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ